ต่อนะคะเมื่อกี้วิดีโอตัดไปนะคะ เวลาคงจะยาวไปนะคะคุณครูขอต่อนะคะ เรามาหาคำที่เป็นกระต่ายดำกระต่ายดำก็คือไม่เข้าพวกปกติกระต่ายก็จะสีขาวนะคะ แต่ตัวนี้จะเป็นกระต่ายดำคือคำที่ไม่เข้าพวกนะคะ มออะมะรออะระมะระมะระก็คือเป็นผักชนิดหนึ่งนะคะ มีผลขมรสขมนะคะ ใบและขม ใบและผลจะมีรสขมนะคะ เป็นของกินนะคะรออะระนอองอนอง ระนอง ระนองเป็นชื่อจังหวัดในประเทศไทยที่อยู่ทางภาคใต้นะคะ รออะระ ยอองอยอง ระยอง ระยองก็เป็นชื่อจังหวัดระยองที่อยู่ทางภาคใต้ของประเทศไทยนะคะ ยออะยะ ลออาลา ยะลา ยะลาก็เป็นชื่อจังหวัดนะคะที่อยู่ทางภาคใต้ของประเทศไทย ระนอง ระยอง ยะลา เป็นชื่อจังหวัด คำที่ไม่เข้าพวกก็คือ มะระ ตอบมะระนะคะ ต่อไป กรออักระ ดออิกอดิก กระดิก กระดิกก็คือทำให้มันเคลื่อนไหว กระดิกนิ้ว หมา กระดิกหาง แมวกระดิกหางอย่างเงี้ยนะคะ คือทำให้มันเคลื่อนไหว กรออักระ ดอโอดอโดด กระโดด กระโดดก็คือกระโดดขึ้นนะคะ ทำให้เคลื่อนไหวเหมือนกัน ต่อไปกรออักระ ดออาสอดาด กระดาษเป็นกระดาษนั่นเองนะคะ กระดาษที่เราเขียนหนังสือ กระดาษหนังสือกระดาษสมุดนะคะ เป็นกระดาษนะคะ ต่อไปกรออักระ ดออกกอดก กระดก กระดกก็คือไม้กระดกทำให้มันกระดกเคลื่อนไหวนั่นเองนะคะ กระดก กระดิก กระโดดคือเคลื่อนไหวคำที่ไม่เข้าพวกก็คือกระดาษนะคะ ไม่สามารถที่จะเคลื่อนไหวได้ ถ้าคนไม่ทำหรือว่าลมพัดนะคะ ต่อไปคำต่อไปนะคะกอะกะทออิทิ กะทิ กะทิก็คือเป็น เป็น เป็นน้ำนะคะ กะทิก็คือที่ได้มาจากมะพร้าวนะคะ น้ำมันของมะพร้าวนั่นเองกะทินะคะ ใส่แกงนะคะกรออะกระทออะทะ กระทะ กระทะก็เป็นอุปกรณ์นะคะทำอาหารนะคะ เป็นวัสดุอุปกรณ์ทำอาหาร ต่อไปกรออะกระ กรออะกระทออกงอทง กระทงนะคะ กระทงก็เป็น เป็นกระทงน่ะนะคะ ที่เราเอาไว้จะ อ่า เป็นกระทงเป็นกลวยก็ได้นะคะ เป็นกระทงที่เราเอาไปลอยน้ำก็ได้นะคะกรออักระ ถออางอถาง กระถาง กระถางก็จะเป็นอุปกรณ์นะคะ กระทง กระทะ ส่วนอันนี้เป็นของแข็งหมดนะคะ กระทะ กระทง กระถางเป็นของแข็ง ส่วนกะทิเนี่ยเป็นน้ำไม่เข้าพวกนะคะ ตอบกะทินะคะ เป็นกระต่ายดำ ต่อไปเรามาดูต่อนะคะกรอะกระจออิบอจิบ กระจิบ กระจิบเป็นชื่อนกนะคะ นกกระจิบ ต่อไปกรอะกระ จออกกอจก กระจก กระจกก็คือกระจกเอาไว้ส่องหน้านะคะ กรอะกระ จออกอจอก กระจอก กระจอกเป็นชื่อนกกระจอกนั่นเองนะคะ ต่อไปกรอะกระ จออาบอจาบ กระจาบก็เป็นชื่อนกกระจาบ กระจาบ กระจอก กระจิบ เป็นชื่อนกหมดเลยนะคะ ส่วนกระจกไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่นกนะคะ เป็นกระจกสองหน้านะคะคำที่ไม่พวกเข้าพวกก็คือกระจก ต่อไปนะคะ มอะมะ นออาวอนาว มะนาว มอะมะ ขออามอขาม มะขาม มอะมะ พอรออาวอพราวไม่โทพร้าว มะพร้าว มอะมะ ดออะนอดัน มะดัน มะนาว มะขาม มะพร้าว มะดัน คำไหนไม่เข้าพวกคะ มะนาวเปรี้ยว มะขามก็มีรสเปรี้ยว เป็นผลไม้ที่มีรสเปรี้ยวนะคะ มะดันด้วย ส่วนมะพร้าวนะคะ มีรสหวานอย่างเดียวนะคะ เนื้อ เนื้อ เนื้ออาจจะจืดนะคะ ไม่ แล้วก็น้ำหวาน ส่วนมะดันเปรี้ยว มะขามก็เปรี้ยว มะนาวก็มีรสเปรี้ยวนะคะ ไม่เข้าพวกคือมะพร้าว ต่อไปคำต่อมานะคะ กอะงอกัง หออะนอหัน กังหัน กังหันเนี่ยนะคะ ต่อไปกอะบอกับ ดออะกอดัก กับดัก กับดักเอาไว้จะ อ่า ไว้จะดักสัตว์นะคะ ของนายพราน กรออะกระ ชออะงอชัง กระชัง กระชังเอาไว้ใส่ปลาใส่ ใส่ปลาใส่กุ้ง กุ้งได้นะคะ กรออะกระ ชออายอชาย กระชาย กระชายตัวนี้ก็คือเป็นพืชที่กินหัวนะคะ เราเอามาทำแกง กระชายนะคะ เป็นพืชที่กินหัว กระชังนี่เอาไว้ใส่สัตว์ ใส่ปลาใส่กุ้งใส่หอย กับดักก็เอาไว้จะทำเป็นกับดักปลา กับดักกุ้ง กับดักหนูอย่างเงี้ยนะคะ กังหัน กังหันก็คือเป็น เอาไว้จับพัด นะคะใช้แรงลมนะคะ เป็นอุปกรณ์นะคะ ทั้งหมดนะคะอันนี้เป็นอุปกรณ์กังหันก็อุปกรณ์กับดักก็อุปกรณ์กระชังก็เป็นอุปกรณ์ชนิดหนึ่งส่วนกระชายเป็นพืชไม่เหมือนเพื่อนไม่ใช่อุปกรณ์นะคะเป็นพืชที่กินหัวนะคะกระชายเป็นกระต่ายดำ นะคะ ต่อไป นำสู่ความคิดสร้างสรรค์ให้นักเรียนหาคำใหม่ที่ขึ้นต้นด้วยคำที่กำหนด ก็คือเขาให้เราต่อคำใหม่เขาให้คำว่ากออากะมา เราจะต่อเป็นอะไรคะกออากะ ทออะทะได้ไหมกะทะได้เป็นคำใหม่นะคะ มออะมะ เราต่อเป็นคำใหม่ลออะละเป็นมะละได้นะคะเป็นผลมะละหรือลูกมะละ รออะกอรักรออะกอรักรักอะไรคะ รักแม่อ่ะต่อเป็นคำใหม่รักแม่ รักพ่อก็ได้ใครจะเขียนรักพ่อก็ได้ วออะนอวันวออะนอวัน วันจันทร์ได้ไหมอ่ะเป็นวันจันทร์จออะนอจันทอรอกลันนะคะเป็นวันจันทร์วันอังคารวันพุธวันที่ก็ได้นะคะ ฝึกต่อคำนะคะ อ่านะคะ เดี๋ยวเราไปทำแบบฝึกหัดกันนะคะ ในเล่มแบบฝึกหัดนักเรียนหยิบหนังสือแบบฝึกหัดไว้รอคุณครูเลยนะคะ แบบฝึกหัดของหน่วย หน่วยเรื่องสระอะนะคะ อ่ะเดี๋ยวรอคลิปหน้านะคะ คลิปนี้จบก่อนค่ะ